กินข้าวต่อได้ไหม ข้าวมันเหลือคาหม้อแล้วก็ไข่เมื่อคืนมันเหลือ ก็เลยจะมากินเป็นข้าวเช้า อืม อันนี้อร่อยกว่าเยอะเลย หมดแล้วนะ กินเลยค่ะ เสียงฟินมาก อยากฟังพี่กินข้าวเหรอ อืม น้องน้ำมนต์เป็นหลานลูก น้ำมนต์เป็นหลาน เป็นลูกของพี่ชายค่ะ เขาบอกว่าเราต้องเคี้ยวข้าวให้ละเอียด ยี่สิบห้า ครั้งต่อหนึ่งคำ ยี่สิบห้า ครั้งถึง สี่สิบห้าสิบ ครั้งนั่นแหละต่อหนึ่งคำ เดี๋ยวเรามานับกันดูนะว่าพี่เคี้ยวถึงไหม ถึงปะ iPhone สิบสาม ดีไหม พี่ก็ใช้ สิบสาม mini Live สดอยู่ก็โอเคนะ อยากจะขายอะ น้ำมนต์กลับไปแล้ว อุ๊ย ยี่สิบหรอ อ่ะ อีกอันหนึ่ง อีกนิดเดียวจะได้ยี่สิบห้าแล้ว ละเอียดไหม กินกับไข่ค่ะ ทำเองด้วยค่ะ เคยเลี้ยง sugar glider ไหม ชูก้าไม่ใช่เคยเลี้ยงค่ะ เลี้ยงอยู่ เลี้ยงแมวกับชูก้า ชูก้า ทุกคนเดี๋ยวตอนเปิดเทอมพี่มีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วย จำคำพูดพี่ไว้นะ
ปิดเทอมนี้ทุกคนไปไหนกันคะ vlog วันนี้พี่เฟิร์สจะพา
จำคำพูดพี่ไว้นะ
มนไป
ว่าเปิดเทอมพี่มีเซอร์ไพรส์
ระหว่างทางก็แวะเซเว่นก่อนนะ
เซอร์ไพรส์ที่แบบ
กับแพมเพิร์ส
น้ำตาไหลอะ
ก่อนนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่น้องน้ำมนต์ลงใพี่เฟิร์สก็เอาหลานมาเลี้ยงหลายวันหน่อยนะคะ
พี่เฟิร์สน่ารักขาดน้ำพริกพี่เฟิร์ส ฉันจะหยิบมาแล้ว น้ำพริกปุยฝ้ายไหมเอาไหม เดี๋ยวจะเดินไปหยิบ เอาไหม ไม่กินน้ำพริกสักวันหนึ่งได้ไหมแสบท้อง หรือเป็นน้ำพริกปลาร้ายายส่วน น้ำพริกอะไรดี ซื้อชูก้ามากี่บาทตอนนั้นมันพันพันหกพันเก้าเนี่ยแหละประมาณพันเก้าหรือสองพันนี่แหละแบบ มันมีชูก้าแล้วก็มีอุปกรณ์ไงพวกแบบถ้วยพวกผ้าพวกอะไรเงี้ยเอาเลยพี่ ลูกพี่ไปไหนจ๊ะอยู่ในบ้านจ้ะ น่ารักสวยพี่สวยไหม พี่ไม่ได้ศัลยกรรมเลยนะพี่สวยไหมแต่ว่าเมื่อเมื่อแบบหลายเป็นเป็นสิบปีอะพี่เคยแบบฉีดฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบไม่เคยศัลยกรรมอะไรที่หน้าเลยนะ น้ำพริกยายสวนเหรอ น้ำพริกปลาร้าใช่ไหม สวยน่ารักวิดีโอกระตุกใช่ไหมเริ่มโอ้ยยังไม่กระตุกไม่ใช่เหรอกระตุกเหรอ แฟรี่ไปไหนคะนอนนอนค่ะยังไม่ตื่นค่ะ เพราะแฟรี่นอนดึกมากค่ะวัยรุ่นค่ะ ชูก้าเลี้ยงง่ายมากเลี้ยงง่ายมาก แค่เล่นด้วยวันหนึ่งไม่เกินครึ่งชั่วโมง วันนี้พี่จะกินหมดไหม อืม กินข้าวอะไร ไข่ ไข่เจียว ตัวจริงสวยกว่าอุ๊ย ไปเจอพี่ที่ไหน โคตรดีใจเลยอะเวลาใครบอกว่าตัวจริงสวยกว่า มีน้ำพริกด้วยไหม อยากเดินไปเอาน้ำพริกเลยอะ สวยมากที่สุดในโลก อันนี้เกินไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ไปเอาเลย พี่เฟิร์สน้ำพริกค่ะ เอาเอาน้ำพริก ปลาแมคเคอเรล ที่มันคล้ายๆน้ำพริกนรกหรือจะเอาน้ำพริกปลาร้ายายส่วนอ่ะพิมพ์มา ถ้าปลาแมคเคอเรลกดหนึ่งปลาร้ายายส่วนกดสองอ่ะ เลือกมา พี่เฟิร์สหน้าใสมากเออช่วงนี้ไม่เป็นสิวเลยแต่ว่าสิ่งที่เป็นคือเนี่ยเห็นปะกะฝ้า สอง หนึ่ง สองสามมาจากไหน อุ้ยส่วนใหญ่ปลาร้ายายส่วนเหรอ โอเค ปลาร้ายายส่วนใช่ไหม อุ้ย หอมมาก หอมมาก เผ็ดมาก นิดเดียวพอ นี่ขนาดนิดเดียวนะ อร่อยมาก พี่เฟิร์สน่ารัก ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่ support พี่นะ นี่ พี่ก็กินแค่นี้แหละ ทำยังไงอ่ะ มันติดช้อนอ่ะ นี่แหละทีเด็ด อืม พี่เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ แบบ ชอบลงคลิปใช่ปะ คือ ชอบลงมากมากๆอะ คือถ้าเกิด มีคนคอยตัดคลิปจากไลฟ์ไปลงให้อะ พี่ก็คง ไลฟ์ตลอดอะ แต่นี่คือ มัน เราอยากลงคลิป แล้วเราก็อยากไลฟ์ด้วย แต่เราไม่ได้มีใคร จะโอ๋งามพิงค์ ตัวจริงปะเนี่ย ตกใจ เพราะเราเป็น เอฟ ซี เราไปซื้อสครับของจ๊ะโอ๋มา ไปซื้อมาทั้งหมดอะ สครับอะ เก้ากระปุก น้ำนมอีกเก้าขวด เราแบบชอบ เขาสวยดี เธอ มันติดอยู่ที่ช้อนอะ อืม อื้อหือ อร่อยมาก อื้อหือ เฟรรี่ไปไหน เฟรรี่นอนสิจ้าลูก ปิดเทอมนอนพักผ่อนเนี่ย บานาน่าพี่รีวิวรีวิวบ่อยนะ อยากให้กินไส้กรอกอีสานคลิปยาวๆ มีสามียัง ยังค่ะ พี่เฟิร์สนอนห้องไหน ห้อง ห้องนี้เหรอ ห้องนี้เป็นห้องทำงาน แต่เพียงแค่มันมีที่นอน เอาไว้แบบเอนหลัง แต่ว่า เอ่อ ที่พี่นอนคือนอนตรงโซฟา โซฟาของพรรัศมีอ่ะ นอน นอนกับน้องแฟรี่ พี่น้ำหนักเท่าไหร่ พี่อยากหนักที่สี่สิบแปด เมื่อก่อนพี่สี่สิบสาม แต่ตอนนี้พี่ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง พอพี่กินเก่งมาก ไข่เจียวกุ้งอร่อยมากๆนะ ที่สำคัญ ใส่แค่รสดีนะทุกคน อร่อยมาก แต่ไม่ต้องใส่เยอะขนาดพี่นะ มันเค็ม พี่เฟิร์สใจดีมาก อุ้ยขอบคุณค่ะ พี่กินอะไรก็ดูน่าอร่อย พี่สูงเท่าไหร่ พี่สูงร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด อะไรเงี้ย เพราะพี่อร่อยจริงๆค่ะทุกคน พี่ก็เลือกของกินที่อร่อยแล้วเนาะ friendly มาก สวัสดีค่ะ อุ๊ย ไอติม เดี๋ยวนี้คลิปไม่ค่อยมีคนดูเลยอะ เสียใจอะ ตื่นนานยัง นานแล้วค่ะ เพื่อนมันเต็มลูก มันก็เลยยังกดติดตามใครไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าแขนเล็ก น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ อืม น้ำพริกอร่อยว่ะ กินหมดทุกอย่างแล้ว หนูเพิ่งตื่น หนูนอนกี่โมง หลังอาหาร พี่จะกินตัวนี้ทันทีเลย พี่ว่ามันเกี่ยวที่ผิวพี่ดีอะ พี่ว่าโคตรเกี่ยวเลยอะ เนี่ยพี่กินหมดไป ประมาณสามสี่กระปุกแล้ว แกะกระปุกใหม่แล้ว ฝากไปเม้นบอกแม่ตุ๊กด้วยนะ ว่าพี่เฟิร์สกินจริงๆ โชว์กระปุกด้วยกินในไลฟ์ด้วย รู้จักไหมของแม่ตุ๊กแม่ จินคุณแม่จิน คุณแม่น้องจินเรนนี่อ่ะ กล่องมาแล้วเหรอคืออะไรเหรอ รีวิวเครื่องสำอางหน่อยได้ไหม โอ้โห เยอะมาก แล้วพอเวลามันเยอะมากๆพี่อะชอบบริจาค บริจาคแบบแต่งหน้า อาจารย์ใหญ่อะไรเงี้ยที่โรงพยาบาล แฟรี่อยู่ไหน แฟรี่นอนค่ะ ชอบตัวเองหน้าสดค่ะ ไม่ไม่ค่อยชอบ เสียดายกล่องเนาะทุกคนเนาะ อยากเก่งภาษาอังกฤษอะทุกคน แปลให้พี่ฟังหน่อยนะ ทุกคนแปลนะ เตรียมตัวนะ Be there for yourself be your one อ่านว่าอะไร <laughs> And never forget to let yourself feel seen ไอตัวนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ V A L I D A C I O N validation validation พี่เฟิร์สสวยมาก ขอบคุณนะ หนูนอนสี่ทุ่ม โอ้ยนอนยาวเลย นอนเต็มที่เลยนะเนี่ย ถ้าตื่นป่านเนี้ย อุ๊ยขอบคุณทุกคนที่ติดตาม มีมีคนติดตามด้วย ดีมาก ถามว่าแพงไหม ถ้า พี่ว่าแพง แต่คุ้ม พี่เลยไม่แพง งงไหม คือมันแบบ หลายร้อยเป็นพันอะไรเงี้ย สำหรับหลายๆคนอาจจะมองว่าแพง แต่สำหรับพี่มองว่าคุ้ม พี่กินอาหารเสริมหลายตัว แต่ตัวนี้คือก็ไม่ขาด แล้วพอแบบเหมือนมีรีวิวสินค้าตัวใหม่ๆเงี้ย พี่ก็จะทดลองเป็นตัวๆไป